Unforgiving, I know our love will linger on for eternity.
สวัสดีครับ สวัสดีคุณครูที่อยู่ปลายทางทุกท่าน นักเรียนที่น่ารักทุกคน กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในวิชาคอมพิวเตอร์กับกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพและเทคโนโลยี กับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นั่นเองนะครับ อย่างที่คุณครูบอกไปนะครับว่าในช่วงนี้จะอยู่ในช่วงของทฤษฎีกันก่อนนะครับ รวมถึงวันนี้ด้วย ก็วันนี้จะ ให้นักเรียนนั้นมาเรียนรู้ส่วนที่เหลือก็คือแถบที่เหลือก็คือในส่วนของแถบสถานะ และรวมถึงแถบเลื่อนเอกสารด้วยนะครับ สัปดาห์ที่แล้วนะครับนักเรียนได้เรียนรู้กันในเรื่องของ แถบนะครับ ซึ่งเป็นแถบเครื่องมือจัดรูปแบบนั่นเอง จะเป็นในส่วนของการจัดรูปแบบตัวหนังสือ รวมถึงตัวอักษรคำต่างๆนะครับ วันนี้คุณครูก็จะนำสิ่งที่คุณครูนั้นได้สอนไปในสัปดาห์ที่แล้วมาทำการทดสอบ นะครับ ไปดูที่สไลด์กันเลย วันนี้นะครับเราจะมาทำการทดสอบด้วยกันทั้งหมด 5 ข้อนะครับให้นักเรียนเขียนกลางหน้ากระดาษเลยครับว่าทดสอบ จะเขียนเรื่องลงไปด้วยก็ได้นะครับ ทดสอบเรื่องแถบเครื่องมือจัดรูปแบบ เปิดสมุดเขียนวันที่เรียบร้อยเลยครับ ยังเป็นอีก1 ชั่วโมง ที่เราจะมาทำการเรียนในส่วนของภาคทฤษฎีหรือในส่วนของเนื้อหากัน สำหรับสัปดาห์หน้าเราก็จะมาเริ่มใช้งานคอมพิวเตอร์กันแล้วนะครับอดใจรอกัน นิดหนึ่ง เขียนวันที่เลยครับ เวลาทำแบบทดสอบนะครับ ห้ามเปิดกลับไปดูเนื้อหาเดิม นะซื่อสัตย์ต่อตัวเองด้วย พร้อมไหมครับข้อที่1อ่ะไปดูข้อที่1เลยครับ ข้อที่1ภาพที่นักเรียนเห็นนะครับด้านบนเนี่ยมี12อะไรเนี่ย ใช้ทำอะไรครูจะอ่านให้ฟังหนึ่งรอบนะครับกอไก่ใช้ในการเลือกแบบตัวอักษร ขอไข่ใช้ในการเลือกลักษณะ ขอควายใช้ในการเลือกขนาดตัวอักษร ตอบลงไปเลย ง่ายๆนะง่ายๆ สัปดาห์ที่แล้วถ้าใครตั้งใจเรียนหรือว่าทำการทบทวน นะครับกลับไปบ้านทบทวนเสมอๆทุกๆวิชา หรือวิชาครูเนี่ย นักเรียนก็สามารถทำแบบทดสอบนี้ได้เต็มเลย5คะแนนเต็ม ต่อไปข้อที่2ข้อที่2ดูรูปนะครับเช่นเดียวกันครูจะมีรูปด้วยกันทั้งหมด5ข้อเลยครูจะอ่านคำตอบให้ฟัง1รอบนะครับ กอไก่ใช้ในการทำตัวอักษรเป็นตัวหนา ขอไข่ใช้ในการทำตัวอักษรเป็นตัวเอียง ข้อควายใช้ในการทำตัวอักษรเป็นตัวขีดเส้นใต้ ข้อนี้น่าจะทำได้ทุกคนนะครับง่ายมากเลย ต่อไปข้อที่3เราจะไปเร็วนิดนึงนะครับเพราะว่าวันนี้เนื้อหาเราค่อนข้างเยอะนักเรียนจะต้องจดบันทึกกัน พอสมควรนะครับ ข้อที่3จากรูปใช้ทำอะไรครับกอไก่ใช้ในการจัดข้อความชิดซ้าย ขอไข่ใช้ในการจัดข้อความแบบกึ่งกลาง ข้อควายใช้ในการจัดข้อความแบบชิดขวา ง่ายมากเลยข้อนี้เนอะ ง่าย ห้ามเปิดกลับไปดู นะครับห้ามเปิดกลับไปดูซื่อสัตย์ต่อตนเอง เราต้องมีวินัยต้องซื่อสัตย์ต่อตนเองนะครับต่อไปข้อที่4จากภาพเช่นเดียวกันนะดูให้ดีใช้ในการทำอะไรกอไก่ ใช้เปลี่ยนสีตัวอักษร ขอไข่ ใช้ระบายสีเพื่อเน้นข้อความ ขอควายใช้ในการตีกรอบเอกสาร ตอบลงไปเลย จริงๆนักเรียนอ่านออกนะครับอ่านออกทุกคนแต่ว่าครูที่ครูอ่านให้ฟังเนี่ยเพราะว่าเผื่อตัวมันเล็กมองไม่ค่อยเห็นใช่ไหมลูก จะได้ยินกันทุกคนเผื่อใครอยู่ไกลแล้วมองเห็นไม่ชัดมองตัวอักษรไม่ชัดนะครับ ต่อไปข้อที่5ข้อสุดท้ายแล้ว จากภาพเช่นเดียวกันนะครับใช้ทำอะไรกอไก่ใช้ใส่สัญลักษณ์หัวข้อย่อย ขอไข่ใช้ใส่ลำดับเลขที่หน้าข้อความ ข้อควายใช้ในการกระจายข้อความ ง่ายเหมือนกันง่ายไหม โอ้ มีสัญลักษณ์บอกเรียบร้อยถ้าใครแปลออกก็ต้องตอบถูกแน่นอน เฉลยไปดูเฉลย กลับไปดูตั้งแต่ข้อที่1เลยครับ ภาพนี้ใช้ทำอะไรตอบข้อ คอควายยอดเยี่ยมมากครับนี่ภาพนี้ใช้ในการเลือกขนาดตัวอักษรอย่าลืมว่าตัวอักษรยิ่งเล็กตัวหนังสือก็จะ เป็นไงลูกเล็กตามตัวอักษรมีขนาดใหญ่ตัวหนังสือก็จะ มีขนาดใหญ่ตามตัวเลขนะครับ ตัวเลขน้อยตัวหนังสือเล็กตัวเลขมากตัวหนังสือใหญ่ จำไว้ต่อไป จากภาพใช้ทำอะไรตอบข้อ คอควายนะครับจะใช้ในการทำตัวอักษรเป็นตัวขีดเส้นใต้นั่นเองนะครับ ถ้าเป็นตัวหนาก็จะเป็นตัวอักษรหนาๆใช่ไหมครับ ถ้า ตัวอักษรตัวหนาจะเป็นลักษณะของตัว B ใช่ไหมจำได้ไหมตัว B ถ้าเป็นตัวอักษรตัวเอียงก็จะเป็นรูปของตัว I เอียงใช่ไหมครับถ้าเป็นตัวขีดเส้นใต้ก็จะเป็นตัว U ขีดเส้นใต้นั่นเอง ต่อไป ข้อที่3จากภาพตอบข้อ ขอไข่เก่งมากเลยใช้ในการจัดข้อความแบบกึ่งกลางนั่นเองนักเรียนสังเกตไหมครับว่าบรรทัดที่2เนี่ยมันอยู่ตรงกลางไม่อยู่ตรงกลางเหมือนกันหมดเลยใช่ไหมครับ ถ้าชิดซ้ายก็จะอยู่ชิดทางซ้ายทั้งหมดเลยทุกบรรทัดถ้าอยู่ชิดขวาก็จะชิดทางด้านขวาทุกบรรทัดเช่นเดียวกันนะครับ ต่อไป ข้อที่4จากภาพใช้ ตอบข้อ กอไก่นั่นเอง ข้อนี้ต้องตอบได้กันทุกคนแน่นอนนะครับใช้ในการเปลี่ยนสีตัวอักษรนั่นเอง ที่นักเรียนเห็นสีอะไรครับ ใต้ตัวอักษรสีอะไรลูกสีฟ้าฉะนั้นตัวอักษรต้องเป็นสี ฟ้าเช่นเดียวกันนะครับ แล้วแต่ให้นักเรียนดูตรงนี้นะครับตัวอักษรก็จะเปลี่ยนไปตามสีที่อยู่ใต้ตัวอักษรตัว A นี้นั่นเอง ต่อไปสุดท้ายครับข้อที่5จากภาพตอบข้อ ขอไข่นั่นเองใช้ใส่ลำดับเลขที่หน้าข้อความเห็นไหมครับมีตัวเลขอยู่เลยหน้าข้อความ รวมคะแนนและประเมินตัวเองว่าเราได้กี่ข้อนะครับ ใครได้ต่ำกว่า3ก็ต้อง พิจารณาแล้วนะครับว่าคุณจะทำอย่างไรต้องอ่านเพิ่มเติมไหมนะครับ ต่อไปเข้าสู่บทเรียนของเราเลยครับในเรื่องของ แถบแสดงสถานะ